โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มการเขียนโค้ดกันนะครับ โดยผมจะโฟกัสไปที่การทำงานกับฐานข้อมูล PostgreSQL นะบางท่านก็เรียกสั้นๆว่า Postgres นะครับ โดยผมจะใช้บริการของ ElephantSQL นะครับ เป็นการทำงานกับฐานข้อมูลออนไลน์นะครับ คือเราจะไม่ได้ทำงานแบบ localhost แล้วนะครับผม localhost ก็คือฐานข้อมูลในเครื่องของเรานะไม่มีความจำเป็นจะต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ ฐานข้อมูลแบบออนไลน์นะครับ ผมก็ ใช้บริการของ ElephantSQL ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ โอเค ทีนี้มาดู ตัวอย่างของโปรเจกต์นะว่า เราจะทำ CRUD operation กับการ Search ข้อมูลอย่างไรนะ ผมจะ start โปรแกรมก่อนนะครับผม โดยนะครับในตัวอย่างนี้นะเราจะทำการบันทึกประวัติการสร้าง บาร์โค้ดและ QR Code นะครับผมนะ ทุกครั้งที่มีการสร้างเนี่ยจะบันทึกประวัติไปที่หน้าตรงนี้ หน้าเมนู History ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ generate barcode กับ QR code ดูนะในที่นี้ ให้เราป้อน barcode เข้าไปหรือ QR code ก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะ barcode หรือ QR code ผมเริ่มที่ barcode ก่อนกดไปนะครับ โปรแกรมจะไม่ทำงานเพราะเขาต้องการ keyword ด้วยนะว่า barcode ตัวนี้ เกี่ยวกับอะไรนะครับผมนะ ก็คือคำอธิบายนั่นเองนะเรามาป้อนที่นะครับในที่นี้ในที่นี้จะสมมติว่า my barcode นะตั้งชื่อแบบนี้ เราถึงจะสามารถที่จะ generate ได้นะครับปึ๊บ อ่าตอนนี้ข้อมูลได้ถูกบันทึกไปแล้วนะ ในหน้าประวัติเราไปดู เห็นไหมครับเนี่ย my barcode ตรงนี้ แล้วก็ source ก็คือ barcode ที่เราป้อนเข้าไปนั่นเองอ่าทีนี้มาลองอีกอันนึง QR code นะ เนี่ยตอนนี้ผมใช้ Facebook Page ของผม ผมจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ my ตรงนี้ description เป็น my คิว อาร์ code แล้วก็กด generate นะ ตรงนี้ อ่าไปดูที่หน้า history อ่าเขาได้ทำการบันทึกประวัติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ เพื่อที่จะทำให้แน่ใจเราจะไปดูที่ฐานข้อมูลออนไลน์ของเรานะว่าบันทึกจริงหรือไม่นะ ไปดูที่ ElephantSQL ตรงนี้นะครับ ไปดูที่หน้า browser ตรงนี้นะครับผม อ่ากดตรงนี้นะครับ table query นะครับ เลือกตารางของเราอ่าตารางในที่นี้จะเป็นตาราง history นะ กดเข้าไปครับปึ๊บ อ่าเขาก็จะเขียนคำสั่ง เอส คิว แอล select ให้เราอัตโนมัติ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรากด execute เพื่อ อดึงข้อมูลอย่างเดียวนะ ดูข้อมูล อ่าเห็นไหมครับ ข้อมูลที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะครับเนี่ย my barcode กับ my คิว อาร์ code เนี่ยบันทึกไว้แล้วเนาะนี่เห็นไหม อ่านะครับตัวนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการบันทึกเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการ create เนาะ ก็คือตัว C นะครับ create แล้วก็ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลมาแสดงได้นะครับ ก็คือการ retrieve หรือ read นั่นเอง อในโปรแกรมของเรา ตอนที่เราสร้างเนี่ย เราเรียกว่าเป็นการ create เนาะเนี่ยตัว C create ดึงข้อมูลมาแสดงคือ retrieve เนี่ยตรงนี้ดึงข้อมูลมาแสดงได้เรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถที่จะ search ได้ด้วยนะสมมติผม search คำว่า barcode แล้วก็กด search ตรงนี้ อ่าตอนนี้เราพิมพ์ผิดใช่ไหม bar อ่ะพิมพ์ bar เฉยๆก็ได้ กด search เห็นไหมครับ barcode ขึ้นมาอ่าเรากดคำว่า คิว อาร์ ได้ไหม กด search เห็นไหมครับ คิว อาร์ code ก็มา อันนี้แสดงว่า ในส่วนของการ create ตัว C นะ create การ read หรือ retrieve การดึงข้อมูลมาแสดงเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับ มันมีอีก สองคำใช่ไหม CRUD create จบแล้วนะครับ retrieve จบไปแล้ว update delete เหลือ สอง อันนะ update กับ delete นะครับ update คือแก้ไขรายการ delete คือลบข้อมูล อ่า ผมจะทดสอบแก้ไขก่อนที่จะไปลบนะ วิธีการแก้ไขคือนะครับ เลือกรายการแล้วกดอัปเดตก็ได้นะครับ อ่า หรือดับเบิลคลิกก็ได้ อ่า เพื่อให้ง่ายผมก็จะ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นก็ แก้ไขรายการได้เลยนี่นะฮะแบบนี้ xx นะผมสมมุตินะ แก้ไขปุ๊บก็กด execute เพื่อที่จะแก้ไข เห็นไหมครับตัวนี้ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะ ตรงในส่วนของ source ตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ description เป็น หนึ่ง ต่อไป คิว อาร์ code บ้าง ดับเบิลคลิกขึ้นมา เป็น สอง นะตอนนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ ยู อาร์ แอล นี่ก็เปลี่ยนได้เลยนะ xx xx แบบนี้นะครับ กด execute ได้เลยปุ๊บ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้คือแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยนะ เพื่อให้ make sure นะทำให้แน่ใจเราก็ไปดูที่ ฐานข้อมูลออนไลน์ของเรานะ ตัว elephant ตัวนี้ เนี่ยนะครับ นี่คือข้อมูลเดิมที่ยังไม่ได้ไม่ได้ทำการแก้ไข ถ้าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วเราต้อง refresh โดยการกด execute อีกรอบหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมครับเนี่ย my barcode หนึ่ง my คิว อาร์ code สอง ข้อมูลก็เป็น xx แบบนี้เห็นไหม แสดงว่าการอัปเดตหรือแก้ไขรายการเนี่ย work แล้วนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาลบรายการ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องทำการเลือกรายการก่อนที่จะลบนะครับ แบบนี้ ผมลบ barcode ออกก่อนแล้วก็กด delete ปึ๊บ ตอบ yes ไปเพื่อที่จะยืนยันการลบ อ่าเรียบร้อยนะครับ ไปดูที่ ElephantSQL ว่าฐานข้อมูลออนไลน์ของเราเนี่ยถูกลบหรือยังนะครับ กด execute เพื่อ refresh อ่าตอนนี้เห็นไหมครับ เหลือหนึ่งรายการแล้วอ่าผมจะลบอีกหนึ่งรายการอ่าตัวนี้กดไปแล้วก็กด delete ตอบ yes เพื่อยืนยัน เรียบร้อยตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ กด execute เพื่อ refresh อ่าเห็นไหมครับเขาจะบอกว่า no row return นะไม่มีแถวแล้วไม่มีรายการเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้การทำ CRUD operation ของเราก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่การ create หรือการสร้างตรงนี้ การ retrieve การ read หรือการ search ข้อมูล การแก้ไขรายการการลบในหน้านี้นะครับซึ่งนะครับตัวอย่างของเราเนี่ยการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล PostgreSQL เนี่ยแบบออนไลน์นะครับ จะต้องมีตรงนี้ด้วยนะมีตรง server setting เนี่ยเราจะต้องมาทำการเชื่อมต่อด้วยนะครับผมนะตรงนี้นะ เป็นการระบุพวก server username password port อะไรนะครับ ชื่อฐานข้อมูลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ก็เดี๋ยวผมจะสอนทั้งหมดทั้งมวลนี้เลยนะก่อนที่จะจบเนี่ยเดี๋ยวจะทำการทำ CRUD ป้อนข้อมูลไปอีกรอบหนึ่งนะ ที่หน้า home ของเราเนี่ยนะครับผมนะผมจะสร้างเลยแล้วกันนะ my คิว อาร์ code หนึ่ง แล้วก็กด คิว อาร์ code ไปนะครับ ตอนนี้น่าจะมาแล้ว เห็นไหมเนี่ย my คิว อาร์ code หนึ่ง ต่อไป my คิว อาร์ code สอง ผมจะดับเบิลคลิกตรงนี้ เขาก็จะเลื่อนไปอัตโนมัตินะ my คิว อาร์ code สอง ตั้งชื่อตรง keyword กด generate ปุ๊บเลื่อนไปเรื่อยๆนะดับเบิลคลิกตรงตรงนี้อ่าเราเขียนโค้ดไว้แล้วเนาะมันก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกได้เลยอ่าสุดท้ายแล้วกันนะ generate my คิว อาร์ code สาม ไปดูที่หน้า history อ่าตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ แสดงว่า work แล้วเนาะตัวนี้นะ ไปดูที่ ElephantSQL ของเรา refresh โดยการกด execute นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ my คิว อาร์ code หนึ่งถึงสาม มาแล้วนะ พร้อมกับตัวซอสตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็ work แล้วนั่นเอง โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับการออกแบบโปรแกรมแบบนี้นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล PostgreSQL แบบออนไลน์ รวมถึงการทำ CRU CRUD operation บวกกับ Search Functionality นะครับ ในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผมสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอบคุณมากครับ